หมอดูให้เปลี่ยนเบอร์มงคลค่ะค่าเปลี่ยน 5,000 บาทจะเปลี่ยนดีไหมคะก็ถ้าเปลี่ยนก็คือโง่ กูไม่อ้อมค้อมนะถ้าเปลี่ยนคือโง่แค่นั้นเลยจบไม่มีอะไรเลย เขาบอกเปลี่ยนแล้วจะรวย มึงโง่เหรอ ถ้ามึงบอกว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ได้รวยทำไมคนในประเทศไทยรัฐบาลไม่ต้องไปจ่ายเงิน10,000 บาท เอาเงินไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์คนละ 5,000 ประหยัดกว่าได้ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 อีก ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 มึงได้คนละ10,000เลยนะกระจายได้ทั้งสองคน มึงเปลี่ยนดิจิตอลวอลเล็ตไปซื้อลดเหลือ 5,000 ประหยัดงบประมาณชาติงบประมาณแผ่นดินไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้หมดทั้งแผ่นดิน แล้วรอดูว่ามึงจะรวยไหม ถ้ามึงเปลี่ยนโง่ ถ้ามึงไม่เปลี่ยนฉลาด เลือกเอาจะเป็นคนฉลาดหรือคนโง่ เฮ้ยยังมีคนคิดแบบนี้อีกเหรอเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ 5,000 นั่นน่ะเรียกว่าโดนหลอก แล้วมึงจะไม่ให้กูด่าหมอดูร่างทรงในศาสตร์วิชาการเหล่านี้นะมึงฟังเอาสิ เขาบอกว่าดวงไม่ดีเลยต้องเสียเงินเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ 5,000 แล้วจะชีวิตดีโชคลาภวาสนาจะมา เฮ้ยมึงฟังเอาสิ แบบเนี้ยเหรอจะไม่ให้กูด่า พวกมึงดูเอาแบบนี้เรียกว่าโง่หรือฉลาด 5,000 เลยนะ มึงฟังเอาสิ มึงฟังเอา เนี่ยเหรอแบบเนี้ยเหรอเรียกว่าฉลาดแล้วแบบเนี้ยเหรอไม่ให้กูเรียกว่าโง่ กูเห็นหมอดูร่างทรงแต่ละคนทำไมต้องด่าเขาว่าโง่ เฮ้ย มึงเสียเงินเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ 5,000 มึงไม่ให้กูเรียกว่าโง่ให้เรียกว่าอะไรแล้วมึงไปเชื่อว่าการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ทำให้มึงรวยได้ ทำให้มึงเนี่ยเรียกโชคเรียกลาภได้ ทำให้มึงมีโชคลาภวาสนาถ้าไม่ให้กูเรียกโง่แล้วเรียกว่าอะไรอ่ะ ไหนมึงตอบกูหน่อยให้เรียกว่าอะไร อ่ะนิยามคำคำหนึ่งให้กูถ้าไม่ใช้คำว่าโง่ เพราะมึงเชื่อว่ามึงยอมเสียเงิน 5,000 แล้วชีวิตมึงจะเจริญรุ่งเรืองจากการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ฉลาดน้อยฉลาดน้อยก็ใช้ไม่ได้ด้วย ไม่ได้ เพราะฉลาดน้อยยังมีคำว่าฉลาดกูใช้ไม่ได้คำนี้โง่เนี่ยไม่มีฉลาดปนเลย มึงใช้คำว่าฉลาดน้อยคือยังมีความฉลาดอยู่คนมีความฉลาดอยู่บ้างจะไม่ยอมเสียเงิน 5,000 กูใช้คำว่าฉลาดน้อยไม่ได้อ่ะบัญญัติคำใหม่ให้กูหน่อย ถ้าไม่ให้กูใช้คำว่าโง่ โง่คือโง่ฉลาดคือฉลาดโง่ไม่มีฉลาดฉลาดไม่มีโง่ อ่ะ เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ เพราะเราสามารถโง่ในหลายๆเรื่องเนี่ยโง่ในหลายๆเรื่องได้หมดกูก็โง่มึงก็โง่ต่างคนต่างโง่แต่โง่เรื่องไหนฉลาดเรื่องไหน แต่มึงกำลังโง่เรื่องนี้โง่ในการเปลี่ยนเบอร์ 5,000แล้วบอกว่ารวย ฉลาดน้อยฉลาดน้อยก็ไม่ได้กูก็พูดอยู่ ฉลาดน้อยแปลว่ามีความฉลาดมันจะมาใช้คำว่าฉลาดน้อยได้ยังไง ไม่รู้ก็ไม่ได้ด้วยมึงใช้คำว่าไม่รู้ก็ไม่ได้โอ้ยกูเหนื่อย เรียกว่าปึกปึกก็โง่นั่นแหละ ง่าวก็โง่ปึกก็โง่ มันคำเดียวกันนะ บักปึกนั่นน่ะ นั่นก็แปลว่าโง่น่ะ ง่าวก็โง่มันความเดียวกันนะ กูฮามากใครเสียตังค์ซื้อเงินแพงๆเบอร์โทรศัพท์แพงๆนี่กูไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะ แล้วคิดว่าเบอร์จะช่วยเยียวยาชีวิตมึงให้ดีกว่านี้ได้ มึงคิดอะไรอ่ะมึงโดนเขาหลอกมึงยังไม่รู้ตัวเลย อะไรของมึงกันเนี้ย เปลี่ยนเบอร์แล้วรวยเนี่ยนะ มึงรู้ไหมเปลี่ยนเบอร์แล้วรวยใครรวย หมอดูที่เปลี่ยนเบอร์ให้มึงอ่ะรวย กับใครรู้ไหมรวยเจ้าของบริษัทโทรศัพท์เจ้าของเบอร์โทรศัพท์ เจ้าของเครือข่ายโทรศัพท์นั่นน่ะรวย มึงน่ะจน กูจะบอกให้ในระบบวงจรธุรกิจตั้งแต่มึงยอมจ่ายเงิน 5,000 เพื่อซื้อเบอร์โทรศัพท์มาแล้วหวังว่าเบอร์โทรศัพท์จะทำให้มึงรวยได้ ทุกคนในวงจรนี้รวยหมด มีคนเดียวที่ไม่รวยรู้ไหมกับใครมึง ย้ำอีกทีนึงนะมึงฟังปากกูมึงดูปากกูดีนะ ทุกคนในวงจรที่มึงจ่ายเงิน 5,000 ไปในการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ แล้วมึงหวังว่าเบอร์โทรศัพท์จะทำให้ชีวิตมึงรวยได้ ทุกคนที่มึงจ่ายตังค์ใน 5,000 ระบบวงจรของการที่มึงจ่ายเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ไปทั้งหมดรวยหมดเลยตั้งแต่คนแรกจนคนสุดท้าย มีคนเดียวที่ไม่รวยคือมึง เนี่ยคนไทย เนี่ยคนพุทธไทยในปัจจุบัน มึงดูเอาแล้วกัน ว่าโง่ขนาดไหนว่าปัญญาอ่อนขนาดไหนกับเรื่องนี้นะ แยกแยะให้ออกเวลากูด่าว่าโง่ กูก็ด่าตัวเองตลอดว่าโง่ แต่กูโง่เรื่องนู้นกูโง่เรื่องนี้แต่กูฉลาดเรื่องนี้กูฉลาดเรื่องนั้นคนเรามันมีโง่มีฉลาดเป็นเรื่องปกติ อย่าโกรธกูเวลากูด่าว่าโง่ มึงควรยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันโง่ในเรื่องนี้ มึงโง่ในเรื่องนี้ก็แค่ยอมรับว่ามึงโง่ มันจะยากอะไรวะมึงฉลาดแล้วกูถามแค่เนี้ยไหนตอบกูสิ การที่มึงเสียตังค์ 5,000 ซื้อเบอร์โทรศัพท์ใหม่แล้วบอกว่ารวยนี่เรียกว่าฉลาดเหรอ โง่ก็ยอมรับว่าโง่จบ มึงจะมาโกรธกูทำไมว่ามึงด่ากูด่าแรงจังเลยก็มึงโง่ ยอมรับ แล้วเอาความจริงไปใส่หัวกระบาลมึงเอาความคิดชุดความคิดใหม่ไปใส่ มึงจะได้ออกจากความโง่ได้ ถ้ามึงยอมรับความโง่นี้ได้มึงจะกลายเป็นคนฉลาด กูจะปล่อยให้สังคมไทยมีความโง่แบบนี้ได้ยังไงมึงตอบกูหน่อยพวกมึงทนได้เหรอวะ มึงจะปล่อยให้หมอดูสอนมึงแบบนี้เหรอมึงจะปล่อยให้หมอดูร่างทรงหลอกลวงมึงแบบนี้เหรอ ที่ขายเบอร์โทรศัพท์มึงแพงๆแล้วบอกมึงสอนมึงเสี้ยมมึงว่าชีวิตมึงตกต่ำเพราะเบอร์มึงไม่ดี มึงปล่อยให้เขาเสี้ยมมึงสอนมึงให้มึงเกิดความหวาดกลัวว่าเบอร์โทรศัพท์กำลังทำลายชีวิตมึงให้ตกต่ำ มึงเป็นหนี้เป็นสินเพราะเบอร์โทรศัพท์มึงเป็นหนี้เป็นสินเพราะทะเบียนบ้านทะเบียนรถมึงเป็นหนี้เป็นสินเพราะเลขนั้นเลขนี้เบอร์นั้นเบอร์นี้ มึงจะปล่อยให้ลูกให้หลานมึงได้ถูกขัดเกลาสั่งสอนกันแบบนี้ต่อไปเหรอกูถามแค่นี้เลย สังคมในชีวิตปัจจุบันมึงจะปล่อยให้เป็นแบบนี้กันเหรอ ก็เพราะมีคนอย่างกูเพื่อทำให้มึงตื่นรู้ตื่นธรรมได้เห็นตามความเป็นจริงไม่ใช่เหรอ ถึงได้หูตาสว่างเลิกเสียเงินเสียทองแล้วเอาเงินไปใช้ในเหตุไปผล เอาเงินไปใช้หนี้ใช้สินเอาเงินมาทำมาหากินเอาเงินมาลงทุนในกิจการงานในชีวิตมึง เพื่อให้ชีวิตมึงเจริญรุ่งเรืองตามเหตุตามผลไม่ใช่ไปเสียเงินเสียทอง อย่างไม่มีเหตุไม่มีผลแล้วอ้างว่าสบายใจสบายใจ 5,000 เนี่ยนะสบายใจ กูถามจริงๆเถอะเงินเนี่ยจะไม่มีแดกอยู่แล้วแต่มึงพูดว่ามึงเสียเงินละ 5,000 แล้วสบายใจกูถามจริงๆสบายใจจริงๆเหรอ เอาเงิน 5,000 ไปเอาเงิน 5,000 ไปลงทุนในการใช้ชีวิตของมึงเอาเงิน 5,000 ไปจ่ายเจ้าหนี้ที่กำลังทวงเงินมึงเอาเงิน 5,000 ไปนั่งกินข้าว เอาเงิน 5,000 ไปหล่อเลี้ยงชีวิตมึงไม่ดีกว่าเหรอเอาเงิน 5,000 ไปเอาเงิน 5,000 ไปลงคอร์สที่ทำให้ตัวเองฉลาดขึ้นเลิกโง่ในเรื่องพวกนี้ เอาเงิน 5,000 ไปลงเรียนคอร์สสบายๆลงคอร์สที่เพิ่มสติสัมปชัญญะเพิ่มปัญญาของมึงไม่ดีกว่าเหรอ กูถามจริง มึงจะปล่อยสังคมเป็นแบบนี้กันจริงๆเหรอ นี่คืออ้าว มึงมาได้ไงอ่ะ มึงจะปล่อยให้สังคมเป็นแบบนี้จริงเหรอกูถามแค่นี้เลย เฮ้ย มึงจะปล่อยให้ลูกให้หลานมึงจะสืบทอดประเพณีที่มึงทำตามๆกันมากับการให้หมอดูร่างทรงใส่ความคิดแบบนี้ให้พวกมึงแล้วมึงจะปล่อยให้ลูกให้หลานมึงรับความคิดแบบนี้ไปชั่วลูกชั่วหลานมึงเหรอ มึงจะปล่อยให้คนในสังคมที่มีลูกมีหลานของมึงรับการกระทำที่เป็นความเลวความชั่วเป็นการกระทำที่เป็นความเห็นผิดเป็นอันตรายร้ายแรงต่อการใช้ชีวิตของมึงเป็นความเห็นผิดมึงจะปล่อยให้สังคมเป็นแบบนี้เหรอกูถามจริงๆเฮ้ย พวกมึงทำอะไรกันอยู่ กูถามจริงๆมึงไม่สงสารสังคมมึงไม่สงสารลูกสงสารหลานมึงเหรอที่มึงถ่ายทอดประเพณีที่หมอดูร่างทรงทำต่อๆกันมาสอนให้มึงหลงผิดสอนให้มึงเข้าใจผิดสอนให้มึงหวาดกลัวว่าปีชงทำให้อันตรายในชีวิตมึงเป็นยังไงเบญจเพสทำอันตรายต่อชีวิตมึงยังไงเลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถเลขเบอร์โทรศัพท์ทำลายชีวิตมึงยังไง เฮ้ยกูถามจริงๆมึงจะปล่อยให้ชุดความคิดชุดข้อมูลความคิดแบบนี้ถ่ายทอดบอกสอนรุ่นสู่รุ่นต่อไปแบบนี้กันเหรอ มึงต้องเอาหลักคำสอนพระเจ้าเอาหลักสัจจะความจริงเอาหลักเหตุผลไปบอกไปสอนกันในสังคม สังคมไทยเราคือตัวควรต้องตื่นตัวตื่นรู้ตื่นธรรมกันได้แล้ว เนี่ยความหมายของคำที่เรียกว่าคนตื่นธรรม พวกมึงต้องตื่นตัวตื่นธรรมกันได้แล้ว สังคมมันเลวทรามต่ำช้าจากของที่ทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจแล้วพวกมึงก็ต้องไปซื้อของที่ทำอะไร ของที่เป็นเครื่องรางของขลังแล้วมึงก็เอามาแก้เพราะหมอดูบอกมึงมาว่าชีวิตมึงจะลำบากลำบนมึงต้องซื้ออันนั้นมึงต้องซื้ออันนี้ เพื่อเอาไปแก้ไขชีวิตมึงกูถามจริงๆคนที่สอนมึงให้มึงมีความลำบากลำบนมีความหวาดกลัวคือใครหมอดูร่างทรง หมอดูฮวงจุ้ยสร้างความทุกข์ให้มึงสร้างความเห็นผิดให้มึงว่าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้สุดท้ายมันก็เอาของที่มาแก้ไขกับความเห็นผิดเหล่านี้สร้างความหวาดกลัวให้มึงแล้วก็ไปสร้างของ แก้ความหวาดกลัวให้มึง แล้วมันก็เอาของแก้ความหวาดกลัวให้มึงมาขายมึง แล้วมึงก็ซื้อของที่แก้ความหวาดกลัวเนี่ยมาปกปักรักษาในชีวิตมึง มึงฟังลำดับเหตุผลมันมีเหตุผลตรงไหน มึงฟังใหม่อีกครั้ง หมอดู ร่างทรง หมอดูฮวงจุ้ยหรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นศาสตร์ปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อเรื่องพวกนี้กูไม่ได้เจาะจงตัวบุคคล มันสร้างความหวาดกลัวให้ชีวิตมึง ว่ามึงจะเป็นอย่างนี้จะมีโทษมีภัยแบบนั้นเพราะตรงกับปีนี้เพราะตรงกับลักษณะราศีลัคนาราศีเกิดปีนั้นปีนั้นดวงดาวย้ายปีชงปีต้องไปแก้ปีชงอายุเบญจพงศ์เบญจเพส มันสร้างคอนเทนต์หวาดกลัวให้มึง แล้วมันก็ไปผลิตของที่แก้ไขความหวาดกลัวให้มึง แล้วมันก็เอามาขายให้มึง แล้วมึงก็ซื้อของแก้ไขหวาดกลัวให้ตัวมึงเองพ้นจากความหวาดกลัวเหล่านี้ มึงฟังเอานะ มันมีเหตุผลไหม มึงฟังดูดีๆว่าที่กูพูดกูเป็นมิจฉาชีพหรือกำลังเตือนสติมึง ให้มึงเลิกโดนหลอกโดนลวงจากความเห็นผิดจากเดรัจฉานวิชา จากความหลอกลวงจากความเห็นผิด จากเครื่องรางของขลังเวทมนต์คุณไสย มึงฟังเอาว่าสิ่งที่กูพูดเป็นประโยชน์ต่อมึง หรือเป็นโทษภัยต่อมึงสิ่งที่กูพูดเป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือเป็นโทษต่อสังคม กูกำลังจะแก้ไขความเห็นผิดของคนในสังคมหรือกูกำลังทำลายสังคมมึงฟังเอา นี่คือสัจจะความจริงที่กูต้องการทำให้สังคมตื่นรู้ตื่นธรรม นี่คือเจตนารมณ์ของกู ฟังเอาว่าใครมีเหตุมีผล ว่าใครกำลังทำลายสังคม ว่าใครกำลังเจริญสังคมฟังเอา พอ ตัดคลิปนี้ด้วยนะ ตัดให้ชัดเจนตั้งแต่ต้นยันจบ จะแบ่งเป็น2ตอนก็ได้ ตอนช่วงแรกตอนหนึ่งตอนหลังตอนหนึ่งก็ได้หรือจะผูกอันเดียวกันแล้วตัดไอ้ที่มันเยินเยอะออก ไอ้ช่วงจังหวะว่างๆออก ตัดแล้วเรียกไปลงไปเผยแผ่ไปบอกสอนต่อจะได้เลิกปัญญาอ่อนกันสักที